บิตคอยน์จะเป็นฟองสบู่แตกเร็วๆนี้จริงหรือไม่ ทำไมรัฐบาลจีนถึงออกมาบอกว่าไม่เอาบิตคอยน์มาดูกันครับ
หากคุณอยากเป็นนักเก็งกำไรบิตคอยน์แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือขายเมื่อไหร่ดี สัญญาณแบบไหนบ่งบอกว่าเราควรจะซื้อ หรือสัญญาณแบบไหนบ่งบอกว่าเราควรจะปล่อยไป อ่านข่าวต่างประเทศก็ดูงงๆ ดูในเฟซก็มีแต่ข่าวสับสนเต็มไปหมด ลองเข้าสู่แหล่งชุมชนที่มีคลังความรู้มากมายดูไหม Bitcoin Signal แหล่งรวบรวมข้อมูลรวมถึงวิธีการทำกำไรจาก spot และ future เข้าสู่แหล่งชุมชนได้แล้วจากลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน QR Code ตอนนี้เลย
ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของผมนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองเทรดนะครับ ผมอยากเป็นเทรดเดอร์เกี่ยวกับ cryptocurrency ก็สามารถเทรดได้นะครับ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub Satang Pro ก็ทั้ง2ที่นะครับ ได้รับการรับรองจากกลต.ก็สามารถสมัครได้ หรือจะเป็นของต่างประเทศอย่าง Binance ก็สามารถสมัครได้นะครับ ใต้คลิปครับ มีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์ก็สามารถสมัครได้แล้วครับผม มาครับเรามาพูดกันก่อนดีกว่า เรามักจะได้ยินว่าช่วงนี้มีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์ฟองสบู่กำลังจะแตกกำลังจะแตกกำลังจะแตก แล้วปัญหาคือเฮ้ย ฟองสบู่แตกคืออะไร เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายนิดนึงคือฟองสบู่แตกพูดแบบโง่ๆนะขออนุญาตพูดแบบโง่ๆนะ คือผมมีของราคาโคตรแพงเลยแล้วสุดท้ายวันหนึ่ง ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะขายของชิ้นเนี้ยเพราะว่าของชิ้นนี้ราคามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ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 เห็นป่ะราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆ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 แต่วันหนึ่งครับจู่ๆมันไม่ใช่แล้ว โป้งราคาแม่งไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการราคาแม่งกลับกลายเป็นว่าตกต่ำกว่านั้นนั่นแหละครับสภาวะฟองสบู่แตกจบง่ายเข้าใจโคตรง่ายเลยครับแค่นี้เองเหมือนกันครับบิตคอยน์ครับทุกคนน่าจะเห็นว่าราคาบิตคอยน์ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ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 แบบเรื่อยจริงๆนะขึ้นปี๊ดเลยแล้วรู้สึกว่าตอนนี้กำลังร่วงปุ๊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 เลยถูกไหมครับผมก็หลายๆคนก็เลยพยายามวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยแม่งบิตคอยน์แม่งตอนเนี้ย ฟองสบู่กำลังจะแตกก็ต้องขอขอบคุณรูปนะครับจากทันโลกกับเทรดเดอร์ KP ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม อ่ะก็นี่คือสภาวะ ฟองสบู่แตกเฮ้ยแล้วมันจะแตกจริงไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับผมโอเคครับกับหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็คือเรื่องราวของข่าวเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวเมื่อวานนี้หลายๆคนมักจะรู้อยู่แล้วว่าจีนเลือกที่จะแบนบิตคอยน์ เป็นอะไรที่ผมก็ค่อนข้างงงมากนะจีนเป็นประเทศที่ผมเคยไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะพยายามใช้เทคโนโลยีนะเขาพยายามใช้อะไรหลายๆอย่างอะคือวันที่ผมไปจีนอะวันแรกที่ผมไปนะผมเห็นนะเขาใช้ WeChat อะครับในการสแกนจ่ายของจ่ายเงินเป็น social banking นะครับไม่ใช่ application banking อย่างประเทศไทยไม่ใช่ว่าเปิดแอปแล้วก็เฮ้ยสแกนจ่ายเงินไม่ใช่แต่เป็น WeChat เลยครับเข้าแอป WeChat เหมือนแอป LINE บ้านเราเข้า WeChat จ่ายเงินโป้งจบแบบนี้เลยเป็น social banking นะครับไม่ใช่ application banking แบบนี้เลยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยทำไมจู่ๆจีนถึงบอกว่าเอ้ยฉันไม่เอาอ่ะฉันไม่อยาก วุ่นวายกับในส่วนของ เหรียญบิตคอยน์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านหัวข่าวตรงนี้ก่อนครับเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือราคาบิตคอยน์ ร่วงแตะ 33,000 เหรียญแล้ว ไม่น้อยนะครับ ลงมาเยอะมากๆเลยครับ จอหลุด 1 ล้านบาทแล้วหลังจีนแบนการขุดบิตคอยน์อย่างเข้มข้น ล่าสุดเหมืองบิตคอยน์ในมณฑลเสฉวน กว่า 90% ถูกสั่งปิดตัวลงแล้ว นับเป็นสัดส่วน 35% ของการขุดบิตคอยน์ในโลกที่ถูกกวาดล้าง 35% ของการขุดบิตคอยน์โคตรเยอะมากๆนะครับ นั่นเท่ากับว่า คือเหมือนรัฐบาลจีนเขาไม่โอเคกับการที่เราจะใช้เงินตรงนี้จริงๆนะ ถ้ามองในมุมนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ผมโอเคครับผม อันนี้เป็นเรื่องราวของเขานะครับ คือเขาบอกว่า เอ้ย อัตราว่างงานของจีนลดต่ำลงในรอบ 2 ปี ปรับตัวลดลงต่อเนื่องต่ำกว่า 5% แล้ว อันนี้เป็นเรื่องราวของการ ประเทศเขามีงานการทำไม่เหมือนประเทศเรานะ <laughs> อย่างผมเนี่ย ถ้าไม่ได้นั่งตรงนี้ก็ไม่ได้ทำงานเนี่ย ก็ดีครับ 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 อ่ะ มาดูอันต่อไปครับ กดไง อ่ะ โอเคครับ อันนี้ครับที่ผมจะพูดถึง ด่วน บิตคอยน์ร่วงหลุด 33,000 ดอลลาร์ ก็คือตัวเดียวกับเมื่อกี้เลย ตัวเดียวกับเมื่อวานเลย Ethereum หลุด 2,000 ดอลลาร์ อันนี้ผมจะร้องไห้แต่ โอ้ย จะขึ้นไหมเนี่ย เราวิเคราะห์ไปแล้วด้วยว่าปีนี้มันไม่ขึ้น <laughs> อ่ะ หลังมีข่าวว่า AG Bank ของจีนนะครับ เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของจีน ธนาคารของจีนมีอยู่4ที่นะครับ ที่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวไป search เอาใน Google นะครับ ก็คือนี่คือ1ใน4ของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ออกมาบอกว่าห้ามใช้ cryptocurrency ในการทำธุรกรรม พูดง่ายๆคือคุณไม่สามารถเอา cryptocurrency ไปแลกเป็นหยวน เพื่อที่จะใช้จ่ายได้ อย่างของไทยยังดีนะครับ เรายังมีแอปต่างๆ นานานะครับ การ trader ใช่ไหม ที่อย่างBitkub Satang Pro หรืออื่นๆ Zipmex นู่นนี่นั่นเรามีเยอะแยะเลย เราสามารถแลกเปลี่ยน cryptocurrency มาเป็นเงินบาทไทยได้ แต่ว่าของจีนตอนนี้เริ่มที่จะไม่รับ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 แล้ว นี่อีกหนึ่งเหตุผลครับผมว่าเฮ้ยถ้าจีนเขามีทำแบบเนี้ยมันก็เท่ากับว่าเฮ้ย ไล่ขวาดล้างเหมืองถูกไหมก็เท่ากับว่าการขุดน้อยลง ถ้ามองในมุมจริงๆนะมองอันนี้มองมุมผมนะ คือถ้าขุดได้น้อยลงเท่ากับว่ามันหายากขึ้นดิ ถ้ามันหาได้ยากขึ้นราคามันควรจะขึ้นเปล่าวะอันนี้มุมผมนะอันนี้มุมผม แต่อย่าลืมว่าถ้าหากว่า ประเทศเนี้ยประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากบอกว่ากูไม่รับ บิตคอยน์ นั่นเท่ากับว่าลูกค้าเราหายไปใหญ่มากๆลูกค้าบิตคอยน์หายไปจำนวนมหาศาล มากๆครับนั่นนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าราคา อย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ราคาบิตคอยน์ช่วงนี้ราคาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าจีนเป็นมหาอำนาจครับถ้าจีนบอกว่าอะไรบางทีก็ยิ่งกว่าอีลอน มาร์กอะ <laughs> พูดง่ายๆถ้าจีนบอกอย่างนั้นบอกงี้บอกงั้นบอกงี้บางทีก็ราคาก็จะลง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 มา แต่ถ้าบอกประเทศไทยบอกเอ้ยกูรับกูไม่รับกูรับกูไม่รับไม่ได้เกิด อะไรขึ้นเลยนะครับเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางด้านนี้อยู่แล้วถ้าเป็นประเทศอื่นโอเคใช่ครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ แย่สุดๆเลย ในส่วนของราคานะครับราคาเหรียญ cryptocurrency ซึ่งผมจะบอกว่ามันมีความ แปลกอย่างหนึ่ง ถ้าใครหลายๆคนไปดูข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับทุกคนจะรู้ว่า รัฐบาลจีน ถือเหรียญ บิตคอยน์ไว้ จำนวนหนึ่ง ถือไว้นานแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งถือนะถือไว้จำนวนหนึ่งนานแล้วผมก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมในเมื่อรัฐบาลจีนถือเหรียญบิตคอยน์ไว้จำนวนมหาศาลแล้ว เขาถึงเลือกที่จะทำให้มูลค่าของเหรียญน้อยถอยลงอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นมุมความคิดสักมุมหนึ่งนะครับผม อ่ะเรากลับกันมาที่หัวข้อแรกครับเฮ้ยอย่างนี้ฟองสบู่ถือว่าจะแตกหรือเปล่าก็ต้องบอกตรงนี้นะครับผมว่าถ้าหากว่า ทางจีนยังมีการ ออกอะไรแบบนี้มีข่าวแบบนี้มีนู่นนี่นั่นโผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ผมมองว่าก็ยังไม่ทำให้ฟองสบู่ของ Bitcoin แตกลงได้ครับ คือไม่แน่นะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าสิ้นปีนี้ราคามันลงต่ำมากๆอย่างที่ผมบอกว่าถึง 80% นั่นอาจจะหมายถึงว่าปิด ฟองสบู่แตกหรือเปล่าซึ่งผมก็มองว่า อาจจะใช่ก็ได้แต่ผมก็ไม่ได้มองอย่างนั้นว่ะคืออย่างที่บอกมุมผมอะผมบอกว่าปีนี้ราคามันลงถูกปะ นั่นหมายความว่าปีหน้าราคาแม่งขึ้นด้วย ก็คือผมทำนายไว้แล้วว่าปีนี้2021คือราคามันลง 2022 ราคามันจะทรงตัวแล้ว 2023 ราคามันจะมากกว่า ปี 2021 ช่วงต้นปีอันนี้คือคำทำนายของผมที่ผมเคยพูดไว้เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าว่า Bitcoin ราคามันจะเป็นรูปแบบของฟองสบู่ก็อาจจะเป็นแค่ช่วงปี 2021 เท่านั้นเองแล้วอาจจะกลับมาในปี 2022 หรือ 2023 ตามที่ผมได้ทำนายไว้ เท่านั้นครับผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้ผมจะบอกว่าถ้าหากว่าใครนะครับผมยังอยากลองเทรดอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นคุณสามารถลองได้แล้วก็บางคนมองว่าเฮ้ย ฉันเทรดแล้วแล้วฉันจะรู้ได้ไงฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นฉันคือคนที่เข้ามาใหม่ฉันคือคนที่อยากทดลองตลาดอะไรอย่างเงี้ยคุณลองเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับใต้คลิปนี้นะครับผมมีกลุ่มคนที่ให้สัญญาณบ่งบอกได้เลยครับว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นหรือมันน่าจะลงมีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถตรงนี้แบบตรงจุดเลยครับผมแนะนำให้ลองเข้าไปในกลุ่มก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาเข้ากลุ่มฟรีครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหมด เรื่องแล้วที่จะมาอัปเดตยังไงก็ตามฝากไว้นิดนึงนะครับผม2เรื่องของผมก็คือฝากกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยอีกอันนึงก็คือถ้าอยากลองเทรดดูใต้คลิปมีลิงก์อยู่3ตัวครับผม Binance Satang Pro Bitkub 3ตัวคลิกไปในลิงก์ก็สามารถเทรดได้อย่างที่ผมบอกคือถ้าคุณอยากเทรดวันนี้คุณเทรดไม่ได้นะ ถ้าแบบไป3วัน5วันฉันอยากลองเทรดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้สมัครทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง <laughs> เพราะว่าใช้เวลาในการยืนยันตัวโคตรนานเลยครับ ผมก็เลยอยากจะลอง <laughs> บอกว่าสมัครทิ้งไว้ก่อนเถอะไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรเลยครับผมประมาณนี้ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ